ค่ะก็ต้องขอบคุณทางช่องค่ะที่ให้โอกาสเราได้
ค่ะ
แสดงในหลาย ๆ บทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ละครเรื่องพรหมพิศวาสเพิ่งจบไปค่ะ ก็กระแสตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณมากจริงค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดมีละครเรื่องเงาบุญเพิ่ง
อา
on air ค่ะ
อามันพิสูจน์ได้เห็นว่าความสามารถของเรามันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ก็ขึ้นอยู่กับคนดูมองค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่ให้กระแสตอบรับที่ดีแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่พิมว่าพิมเต็มที่ในส่วนของพิมเองค่ะ
ค่ะ
ในส่วนอื่นๆเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราควบคุมไม่ได้เนาะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราจะรับบทอะไรเนี่ยเราต้องทำการบ้านมาแล้วเราทำให้ดีที่สุดในส่วนของเรา
อืม อืม
แล้วพิมก็เชื่อว่าทีมงานทุกๆคนก็เต็มที่ในส่วนของเขาเหมือนกัน
อา
เพราะฉะนั้นคืองานจะออกมาดีไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วแหละว่าเขาจะชอบหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าพิมเชื่อว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่แล้วค่ะ
อืม
อ่ะพิมพ์จ๋าถามถึงเรื่องสัญญานิดนึงตอนนี้เหลืออีกเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ ก็มีสัญญาอยู่กับช่อง7อยู่ค่ะ
อายังอยู่เยอะไหมคะพิม
ระยะเวลาพิมยังไม่สามารถบอกได้จริงๆค่ะ
ไม่สามารถบอกได้
ก็จะเป็นในส่วนของผู้จัดการที่ดูให้ค่ะ
เออ
ก็เรื่องทาบทามเนี่ยพิมเชื่อว่านักแสดงทุกคน ก็น่าจะมีหลายๆ คนสนใจอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่พิมคนเดียวเนาะที่มีหลาย ๆ คนที่ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพิมยังมีสัญญาอยู่กับช่อง7 ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่ตรงช่อง7ให้เต็มที่
อา
อย่าง
ก่อนค่ะ
อืม
เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มมีแบบให้คำปรึกษาเราบ้างไหมครับ
จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ถามหรือไม่คุยกันอยู่แล้วค่ะในเรื่องนี้แล้วก็ ในเรื่องการที่ว่าเราจะทำงานตรงส่วนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะปรึกษาคนในครอบครัวเรามากกว่า
แต่ไม่ใช่ใกล้หมดเร็วๆนี้ใช่ไหมคะสัญญา
อา
ระยะเวลาพิมไม่สามารถบอกได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นผู้จัดการที่ดูแลให้
ค่ะ อ๋อ
ที่มีข่าวบอกว่าเรามีการพูดคุยกับโบเมลดาอะไรเงี้ยปรึกษากัน
กับ ถ้าหลังไมค์ไม่เคยคุยกันนะคะ มีเจอตามงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่านานมากแล้วนะที่เจอกัน
อืม
แล้วก็จริงๆเวลาเราเจอนักแสดงในช่องด้วยกันนะคะเราก็จะพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องสัญญาเนี่ยเราจะไม่คุยกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม อา
เขาไม่ได้ชวนยายตามไปใช่ไหม
อย่าง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ อันนี้พิมก็ดีใจค่ะ ที่น้องเขาได้รับโอกาสดีๆเยอะ แล้วก็มีงานเยอะมากเลยในตอนนี้แล้วก็ดีใจกับน้อง
ค่ะเอออาอย่างล่าสุดไอจีเราโดนแบรนด์เงาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคือยังไงคะอันนี้
คือในช่วงที่ละครพรหมพิศวาส on นะคะ engagement IG มันขึ้นแบบอยู่ดีๆมันก็ขึ้นแบบสูงมากเลยอะค่ะยอดไลค์มันก็พุ่งมากๆ
เออ เออ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ engagement มันก็ลบหลุดแบบเหมือนอยู่ดีก็ฮวบลงไปในค่ำคืนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีมีหลายๆคนทักว่าบอกไม่เห็นโพสต์ของเราก็จะโดนแบบน่าจะโดนเงาแหละค่ะใช่
เออ อืม เออตกใจไหมคะตอนรู้ครั้งแรก
ตกใจค่ะเอาจริงๆคือมันมีตกใจ2เลเวลคือมันมีตกใจในตอนที่กระแสตอบรับละครดีมากแล้ว
เออ
engagement มันก็ขึ้นแบบอยู่ดีๆยอดไลค์แล้วแบบ
เออ
4-5 หมื่นอย่างเงี้ยพออีกวันนึงมันขึ้นไปแสนกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตกใจแล้วก็พอในช่วงละครที่มันใกล้จบแล้วอ่ะก็จริงๆมันเป็นช่วงพีคเนาะแต่ว่าอยู่ดีๆคือในคืนเดียวอะค่ะ
เออ เออ อืม อืม เออ
engagement มันตกฮวบลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าโดนแบนเงาหรือเปล่า
เออเรามองไป ตอนแรกเรามองไปถึงเรื่องการโดน hack อะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
อาจจะไม่ได้โดนแฮ็กค่ะแต่ว่าพิมว่ามันน่าจะเป็นระบบของทางแอปพลิเคชันเนาะพิมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราไปโดนในส่วนไหนเนี่ยค่ะก็
เออ อืม เออ
งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อันเนี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกตจนกระทั่งว่ามีแฟนคลับมาทักอะไรเงี้ยค่ะว่าทำไมไม่เห็นโพสต์ของเราเลยแล้วเราก็เริ่มสังเกตว่าอ๋อจริงๆยอดไลค์เราก็ลดเนาะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเขาไม่เห็นโพสต์ของเรา
เออ เออ เออถือเป็นครั้งแรกที่พิมพ์โดนอะไรลักษณะอย่างงี้
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่โดนแบนเงาก็งงเหมือนกันตอนแรกไม่รู้จักค่ะแต่ว่ามารู้จักจากแฟนคลับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่เขาดูพวกแบบว่าแอปพลิเคชันดูทาง
เออ อืม เออ
engagement อะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าน่าจะโดนแล้วแหละ
พอโดนลักษณะนี้ค่ะศิลปินหลายคนมักจะมีผลกระทบต่อเรื่องงานที่อยู่ในไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรามีผลไหมคะ
ใช่ จริงๆมันมีผลกระทบกับทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็อัปเดตงานเราเหมือนเดิมเนาะอันนี้มันเป็นส่วนที่เราควบคุมไม่ได้แล้วอะค่ะเราก็ยังอัปเดตงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไหมมันก็น่าเสียดายเนาะแต่ว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ
อืม เออ ค่ะ อา เออ อย่างลูกค้ารีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลอะไรไหมคะ
อันนี้พิมยังไม่ทราบนะคะเพราะว่าจะเป็นทางลูกค้าที่ไปดูหลังบ้านอีกทีนึงแต่ว่าสำหรับตัวเราเนี่ยพิมว่า
อืม
engagement มันเป็นเรื่องสำคัญใน
อืม
ปัจจุบันเนาะสำหรับแบบดาราหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแสดงว่าก็มีแอบนอยเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากพอสมควร
คือจริงๆอ่ะพิมไม่ได้ซีเรียสเรื่องไลค์เรื่องอะไรอยู่แล้วเลยอะค่ะแต่ว่าพอมันมาถึงเรื่องงานเนี่ยเราก็เป็นห่วงความรู้สึกของลูกค้าที่เขาจ้างงานเราอะไรเงี้ยค่ะใช่ว่าเขาจะพอใจใน
ค่ะ อืม เออ
engagement หรือเปล่าเนี่ยค่ะแต่ว่าก็ได้ยินมาว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆคือเราก็ไม่รู้ว่าระยะเวลามันเท่าไหร่
เออ แสดงว่าเราไม่สามารถแก้ไขมันได้เลยด้วยตัวของเราเอง
อันนี้พยายามปรึกษากับทางผู้ใหญ่อยู่ค่ะหลายๆคนว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยค่ะแต่ว่า
อืม
ณปัจจุบันทาง ผู้ใหญ่ที่แบบจ้างงานเราก็ยังแฮปปี้นะคะกับงานอะไรอย่างนี้ของเราอยู่
เออ เออ อืมอะ
อ่ะพิมพ์ย้อนถามนิดนึงถ้าสมมติเราหมดสัญญา
ค่ะ
การเป็นนักแสดงอิสระมันยังมีอยู่ในหัวเรา
พิมพ์ว่าอันเนี้ยเนี่ยมันถามว่ามันมีไหมพิมพ์ว่ามันก็อยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะก็คือเราก็มีคิดแหละเพราะว่ามัน ก็ไม่ตอนนี้มันมีหลายทางเนาะในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็
อืม
ยังไงเราก็ไม่ลืมเนาะเพราะว่าช่อง 7คือเป็นที่ที่แบบว่าให้โอกาสเราแล้วเราก็โตมาจากที่นี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แฟนคลับแล้วหลายๆคนทีมงานทุกคนก็ได้เห็นแล้วแหละว่าเราทำงานของเราเต็มที่ที่สุดไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราไม่ทำงานร้อยแบบเกินร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะเอออะ
แสดงว่าเรามองเห็นโอกาสในการทำงานเพิ่มมากขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆ
อืม
ณปัจจุบันพิมว่าทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละว่าช่องทางมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าณตอนนี้เรามองที่ปัจจุบันว่า หนูอยู่ที่ช่อง7แล้วเราก็มีผลงานที่กำลัง on air อยู่เนาะเราก็ทำโปรโมทแล้วก็ทำงานถ้าเกิดมีงานที่เข้ามาหรืออะไรเนี่ยเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดของเราค่ะ
อืม อืม
แต่จริงๆตอนนี้ก็เหมือนแบบหน้าเราก็มีแต่ช่องเอ๊ะหน้าเราก็อยู่ในช่อง7แบบเกือบทุกวันเลยนะ
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูโตมาจากที่นี่ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คือให้โอกาสหนูมาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นที่ที่ทำให้หนูแบบมีที่รู้จักเนาะยังไงเป็นตรงนี้มันก็ไม่ลืมอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมองว่าหน้าเราเป็นช่อง7แน่นอนค่ะหนูโตจากที่นี่ใช่ค่ะ
อืม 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 เออ เอออะหัวใจบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ
เออ
โสดค่ะ
โสด สนิทเลยไหมคะ
ค่ะก็สนิทค่ะ
มันไม่มีหนุ่มๆเข้ามาแบบแวะเวียนจีบเราบ้างเลยเหรอคะ
ไม่มีนะคะคือมันมีคนถามเยอะเหมือนกันแล้วพอพิมพ์บอกว่าไม่มีเขาก็จะแบบว่าใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมันเป็นเพราะอะไรเราเคยแบบเราลองถามตัวเองดูบ้างไหมอะคะ
ก็ถามจนไม่ถามแล้วค่ะ
เออ
ก็พิมว่ามันเป็นที่ระยะเวลามากกว่าค่ะว่าแบบว่าจะมีใครเข้ามาคนที่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแอบ
กับตัวนี่สนิทกันแค่ไหนครับพี่
ก็สนิทจากการทำงานเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทที่ได้มาอีกคนนึงเพิ่มมาจากการทำงานเลยแล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบเวลาเราพูดคุยแล้วเราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออพอเราทำงาน
คนก็จับจีนกัน
ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าจริงๆก็พิมต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะถ้าเกิดมีคนที่ชอบเราสองคนเพราะว่าในละครเนี่ยพิมก็ อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยชอบนักแสดงทุกๆคนเพราะว่าพิมว่าทุกๆบทมันมีส่วนสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นพิมคู่พี่บูมพิมคู่เกรซพิมคู่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีใครจับคู่เราจับกับคู่ใครอะไรเงี้ยเราก็ดีใจหมดเลย
นอกจอ take care ดีแค่ไหนครับพี่
เออ
take care ดีไหมพิมต้องบอกว่านักแสดงทุกคน take care พิมดีมากเพราะต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยพิมเป็นผู้หญิงแทบจะคนเดียวในเรื่องเลยนอกจากชิงชิงสาแล้วก็มีพิมเนี่ยแหละแล้ว ก็เลยจะดูแบบว่าเอ้ยนักแสดงผู้ชายจะ take care นักแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้ชายในสเปคไหมครับ
ไม่มีสเปคเลยค่ะจริงๆเพราะว่า จริงๆปกติแล้วพิมไม่ค่อยมองผู้ชายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ตรงสเปคเลยหรืออะไรปกติจะต้องมีการคุยหรือรู้จักก่อนแล้วถึงจะรู้สึกว่าคนนี้เรามันใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาไม่ได้มาเนี่ยทางจีบเราใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้มีมาทางจีบเลยก็จะเป็นการพูดคุยเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ
กับแบบนั้นไหมคะกับเขาอะไร
ก็ไม่เกรงนะคะเพราะว่าจริงๆวันนั้นที่สัมเรื่องพิมพ์กับตัวก็สัมในวันเดียวกันสัมต่อกันเลยก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าโดนสัมเรื่องนี้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออๆ
ไม่แปลกค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการแบบทำอะไรเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันเหมือนเดิมเลยนะคะคุยกันเหมือนเดิม
ค่ะ
พอเชียร์เยอะๆแนวโน้มการที่เขาจีบเรามีเพิ่ม
พิมว่าเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะความคิดของคนอื่นหรือความรู้สึกคนอื่นเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบแต่ว่ามันไม่อาจที่จะมา เป็นเขาเรียกว่าเป็นมีส่วนในการตัดสินใจในเรื่องนี้ของเราได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนเนี้ยพิมกับตัวก็เป็นเพื่อนที่ดีกันค่ะ
โสดมานานหรือยังคะ
พิมพี่ถามหน่อยสิ
ค่ะ
มันมีข่าวแบบว่าเข้มหัสวีร์ตามเอกตามจีบนางเอกในช่องอยู่คนหนึ่งอ่ะพิมพอจะทราบไหมว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่เราหรือเปล่าคะ
โอ้เรื่องนี้พิมไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่พิมค่ะ
ใช่พี่ไหมคะ
<laughs> เพราะว่าเข้มเนี่ยพิมจะเจอผ่านๆในช่องเนาะแล้วก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันเลยแต่ว่าเท่าที่พิมได้ยินเรื่องเข้มมาพิมจะได้ยินเฉพาะว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ยินในเรื่องนี้
คือเหมือนตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจีบใครในช่องหรือเปล่าอะไรเหมือนเราแบบรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พิมไม่เคยได้ยินในเรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าได้ยินว่าเอ้ยละครเขากระแสดีมากนะอะไรเงี้ยพิมก็ติดตามอยู่
อืมอ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ